วันนี้ผมมา พร้อมกับท่านสทธงชัยเพชรสงครามนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบ่อนไก่นะฮะถนนเส้นนี้เป็นถนน สิบเอ็ด โค้ง
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะวันนี้ท่านสทธงชัยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนี้เนี่ยรถแมคโครเนี่ยมาทำอะไรกันบ้างนะฮะเอาสั้นๆพี่ธงแล้วลองคุยกันครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
คือว่า ถนนเส้นนี้เราจะเริ่มมันเป็นงบของหกสองเราจะเริ่มเริ่มดำเนินการทำถนนคอตรอคอนกรีตพร้อมท่อ ทีนี้มันเกิดมีปัญหาว่าแนวเสาไฟฟ้าเข้าอยู่ในกลางถนน วันนี้ก็เลยได้ลงมาเอาเครื่องจักรกลได้รับมอบหมายจากท่านนายกนพพรให้เอาเครื่องจักรกล มารื้อแนวแนวเพื่อให้ไฟฟ้ามาชี้แนวถูกเป็นสิ่งที่ย้ายให้มันถูกต้อง เจ้าหน้าที่จะได้ทำการย้ายเสาประมาณยี่สิบต้นเข้าแนว ถนน และอีกอย่างหนึ่งเราจะได้ทำถนนคอนกรีตในปีประมาณไม่เกินหกสี่นี้
ก็ความยาวนี่ตั้งแต่ประมาณประมาณไหนพี่
อ่าจากถนน อ่าเพิ่มเติมจากหน้าเกอรี่เฮาส์
หน้าหมู่บ้านกอรี่เฮาส์
ไปจนถึงร้อยสองหน้าเขาอินเทิร์น
หน้าเขาอินเทิร์นเลย
ครับ
นะฮะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ฮะ
ไปเชื่อมเชื่อมเส้น ประมาณสิบห้าล้าน
ประมาณสิบห้าล้านก็ก็น่าจะเกือบเกือบ
ครับ
เอ่อเจ็ด
กิโลกว่า
กิโลกว่า
ใช่
นะฮะกิโลกว่าครับถนนเส้นนี้จะมีการขยายคาดว่าจะเสร็จประมาณวันไหนครับประมาณเดือนไหนปีไหนเอาพี่
ประ ประมาณปีหกสี่
ประมาณปีหกสี่ซึ่ง
ครับ
ถนนเส้นนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมีความสะดวกมากขึ้น นะครับหนึ่งก็คือแก้ปัญหาเรื่องจราจรสองก็คือแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม
ครับใช่
นะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยนะครับมันจะวิ่งเข้าไปในระบบท่อแล้วไปเชื่อมลงในคลองพระราชดำรินะครับแล้วก็ความสะดวกสบายก็จะเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับพี่โต
ถูกต้อง ครับ ครับแก้ปัญหาทั้งระบบเลยงาน
อ่าก็แก้ปัญหาทั้งระบบเลย
ครับ
นะครับ